ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องราวาที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโต,ตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่20ธันวาในห่วข้อเรืองที่มีซือวา อย่าย่านเลยและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนหู้และสามัคคีทำห่วมกันในมื้อน,นี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สองข้อที่8ถึงข้อที่14พระธรรมลูกาบทที่สองข้อที่8ถึงข้อที่14ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื่อนในดังต่อไปนี้ ในคงเขตนี่ได้มีคนเลี้ยงแกะที่อยู่ตามทงนานอนเฝ้าฝูงแกะของพวกเขาในเวลากลางคืนมีเทวดาตนหนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้มาประกฏแก่พวกเขาและพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็ส่องแจ้งอ้อมห้อมพวกเขาดังนั้นพวกเขาจึงตกใจย่านหลายแต่เทวดาตนนั้น ได้กล่าวแก่พวกเขาว่าอย่าย่านเลยเฮาน้ำข่าวดีมาบอกให้พวกเจ้าหู้เป็นข่าวที่น้ำความสมซื่นยินดีอันใหญ,ญ่มาสู่ประชาชนทั้งหมดเพราะว่าในวันนี้องค์พระผู้พิดสวยให้พ้นองค์หนึ่งคือภระคริต์ได้มาบังเกิดอยู่ในเมืองของดาวิดสำหรับเจ้าทั้งหลาย นี่แหละจะเป็นหมายสำคัญแก่พวกเจ้าคือพวกเจ้าจะได้พบพระกุม,มารองค์หนึ่งพันผ่าอ้อมนอนอยู่ในหางหย่าในท่านใดนั้นก็มีกองทัพเทวดาแห่งสวรรค์มูใหญ่มาปรากฏกับเทวดาตนนั้นรวมกันห้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าว่า พระรัศมีจงมีแดพระเจ้าในสวรรค์ที่สูงสุดและที่แผ่นดินโลกจงมีสันติสุขแก่มนุษย์ทั้งปวงที่พระค์ทรงพอพไัยนั่น ไรนัทในกระตูนเรืองพีนัดเป็นที่หู้จักกันดีเกี่ยวกับผ่าหมนิลภัยพืนสีฟ้าที่แล้วถือติดตัวไปทุกบอลและบ่อายที่จะต้องใส่มันเพื่อกวมอบอุ่นลูซี่เอื้อยของลาวบ่มักผ่าหมผืนนี่เลยและพยายามกับจัดมันอยู่ตลอดน้งเอามันไปฝังเฮดเป็นวาวลิน และนำไปใช้ในการจัดเทศกาลวิทยาศาสตร์ไลนัดเองก็หูว้ว่าเราควรจะเพิงพาผ่าหมของเราให้หน่อยลงและปล่อยมันไปแดในบางเทือแต่ก็ออกมันกลับมาเสมอในหุมเงาเหลืองคริสต์มาสของซารีบราวเมื่อซารีบราวผู้พิดษวางถามวา่าบ่มีผู้ใดหู้เลยบอวา่า คริสต์มาสเป็นเรื่องเกี่ยวกับยางไลนัทซึ่งถือผ่าห่มนิลภัยไว้ในมือยางออกไปกลางเวทีพร้อมกับทองจำคอพระกัมภีร์ลูกกาบทที่สองข้อที่8ปดถึงสิเมื่อถึงประโยคที่บอกว่ายาย่านเลยแล้วก็วางผ่าห่มลงซึ่งเป็นสิ่งที่เรายิดไว้เวลาที่เกิดความย่าน ท่านผู้ฟังที่ขลรบมีสิ่งใดเกี่ยวกับคริสต์มาสที่เตือนเฮาว่าเฮาบวจําเป็นต้องย่านเทวดาที่ปรากฏต,ตัวต่อผู้เลี้ยงแกะกาว,วาอย่าย่านเลยองค์พระผู้โพสวยให้พ้อนองค์หนึง่งคือพระคริสต์ได้มาบังเกิดพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าสถิตอยู่กับเฮาทั้งหลาย พระองสถิตกับเฮาผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าซึ่งเป็นพระภูเล่าลมที่แท้จริงดังนั้นเฮาโบจำเป็นต้องย่านเฮาสามารถวางประหมนิลภัยลงและไหว้วางใจในพระองค์ได้ แล้วก็ถึงเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังถูกทานคิดและใครควรเบิงน้ำกันว่าเจ้าย่านสิงน่งใดการสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าส่วยเจ้าหับมือกับปัญหาได้แนวใด และก็มาถึงส่วงสุดท้ายของมานะประจําวันซึ่งเป็นส่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานข้าแด่พระเจ้าข้าพระองค์กำลังเฮียนหู้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้เล่าล้มที่ยิ่งใหญ่ที่สุดโปรดส่วยให้ข้าพระองค์วางสิ่งที่ให้ควมหูซึกมั่นคงแบบผิดพิษลงและขอทรงน้ำให้ยิดมั่นในพระองค์ ขับลงจึงอธิษฐานทูลขอโดยคววมเสือในนามซืือพระเยสุคริตเจ้าอาเมน